ครับจุดต่อไปนะจุดนี้จะเป็นจุดที่อยู่บริเวณฝั่งบ้านเราครับ แล้วก็กำลังจะเดินไปตั้ง บ้านสันกำแพงครับ ตอนนี้จุดที่ผมอยู่ที่สังเกตได้ก็คือเป็นจุดที่เป็นวัดเก่าฝั่ง บ้านเรานะฮะที่เป็นมีการขุด ถมดินไว้สูงขั้นสูงไว้ตอนนี้นะฮะ น่าจะ เตรียมไว้สำหรับสร้างเป็นวัดเก่านะฮะ บริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่มีการถมดินค่อนข้างจะมี หลายเส้นอยู่นะฮะขนานครับคูน้ำเพื่อจะมาทะลุกับคลองไส้ไก่เส้นที่เราเดินมาเมื่อกี้นะฮะเมื่อกี้เราถ่ายจากมุมปุ้นมานะฮะ ผมก็เดินเลาะตามถนนนี้มาขึ้นมาทางบ้านสันกำแพง แล้วก็มาถึงจุดสิ้นสุดตรงนี้นะฮะ ตอนนี้ก็จะมีการถมดินไว้ อยู่หลายเส้นอยู่ เส้นทางนี้ก็น่าจะเป็นใกล้ๆจะสุดสายของการเดินรถแล้วนะฮะ สังเกตดูนี่ยังไม่มีฮอยรถเดินนักแต่ใดครับตอนนี้จะเป็นการถมดินเล่าให้เฉยๆ ดินนี่จะถมสูงขึ้นมาแหมก็ประมาณสองเมตรได้นะฮะ ถมสูงจากพื้น ระดับเดิมของหนองนะฮะ อันนี้จะเป็นเส้นขั้นหนองข้างนอก หนึ่งเมตรถึงสองเมตรได้ครับตอนนี้สูงขึ้นมา เพราะว่าเดิมทีตอนนี้มันจะเป็นคันดินเดิมของมันอยู่แล้วนะฮะ เป็นคันดินเดิมส่วนฝั่งด้านในนั่นก็จะเป็นฝั่งในหนองนะฮะเป็นปลาไคร่ด้านใน ส่วน ต้นไม้สูงๆต้นด้านหน้านะฮะที่ ทุกคนหันก็คือจะเป็น สระหลวงฮะจะเป็นตำแหน่งของสระหลวงบ้านสันสลี ตอนนี้ผมก็ได้เดินมา เกือบถึงสระหลวงแล้วนะฮะ ท่านี้จะเป็นจุดที่ ค่อนข้างจะเป็น สิ้นสุดของการถมดินเพื่อลำเลียงดินจากจุดบริเวณนี้ไปถมตีหนองนะเอ้ยถมตี สวนลูกชาตินะฮะ เนี่ยจุดทิ้งดินที่กำหนดไว้ จุดนี้จะเป็นจุดที่ค่อนข้างไกลจากจุดทิ้งดินพอสมควรครับผม เดี๋ยวพอมาสิ้นสุดตรงนี้ปุ๊บมันก็จะเป็นทางเดิน เล็กๆแคบๆคือเดินไปต่อถึง บ้าน สันกำแพงนะฮะวัดสันกำแพง ตรงนี้ก็จะมีโบราณวัด โบราณสถานนะฮะเป็นวัดเก่า เป็นสถูปเจดีย์ เนี่ยอย่างชาวบ้านเพิ่นก็หา ป่าด้วยกันใสๆนะก็ ทอเรือเข้าไปใน ป่าสลาบแล้วนะฮะ เส้นทางเดินเรือของชาวบ้านเพิ่นก็จะฮู้ห้อมของเพิ่นนะฮะ ถ้าใคร แบบอยู่ในพื้นที่หรือว่าได้ ทำมาหากินด้วยการใส่ๆในหนองเล็งทรายแห่งนี้จะบ่ฮู้เส้นทางนะ อย่างชาวบ้านมื้อนี้นี่เพิ่นฮู้เส้นทางหมดแล้วนะ อันนี้ก็เป็นแหมจุดหนึ่งนะฮะที่ผม ได้ ปามาพอนะ ลักษณะของดินถมไว้ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะเดิน เลาะหนองเส้นนี้นะคันของเอ่อคันหนองเส้นนี้ เข้าไปทางไหนนะฮะก็จะเป็นทางเริ่ม แคบลง แต่ท่านนะอ่าแบบมีการถมดินนักละแต่จะเป็นการถมเฉพาะเป็นทางเดินนะฮะ เดี๋ยวป้ากันคลิปหน้าครับผม